ผมจิรายุห่วงทรัพย์นะครับในนามรองโฆษกพรรค ในการประชุม ผู้บริหารของพรรคนะครับและก็คณะยุทธศาสตร์ได้มีความคิดเห็นต่อเรื่องของพระราชบัญญัติเงินกู้2ล้านล้านบาทที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงไม่ว่าจะเป็นทางยกระดับทางเชื่อมต่างๆรถไฟเลนรางคู่นะครับแล้วก็การพัฒนาการคมนาคมท่าเรือต่างๆขอเรียนอย่างนี้ครับว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีคำวินิจฉัยให้การพัฒนาโครงสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงและโครงสร้างอื่นๆต้องตกไปนั้น ในฐานะที่พรรคเพื่อไทยเป็นผู้นำเสนอโครงการนะครับขอเรียนอย่างนี้ครับว่าที่ผ่านมาเมื่อมีการนำข้อมูลมาเปรียบเทียบกันในสมัยพระราชกำหนดกู้เงินในโครงการไทยเข้มแข็งของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจำนวน 400,000 แล้วก็อีก 400,000 ล้านบาทหลังนะครับซึ่งทั้งสองโครงการได้นำมาเปรียบเทียบกับโครงการ2ล้านล้านบาทครับได้มีการหารือกับสำนักงานกฤษฎีกาทั้งคู่ซึ่งแน่นอนครับลักษณะช่องทางในการกู้นั้นแตกต่างกัน และนอกจากนั้นครับพรรคมีความเห็นว่าที่ผ่านมาได้ผ่านสภาผู้แทนราษฎร และก็ไม่ได้เป็นกฎหมายทางด้านการเงิน ถือว่าเป็นการนำเสนอเพื่อจะพัฒนาโครงสร้างนะครับเพราะฉะนั้นกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์หรือใครที่เรียกร้องให้รัฐบาลต้องลาออกนั้น ขณะนี้รัฐบาลยุบสภาไปแล้วนะครับไม่สามารถลาออกได้ซ้ำสอง นอกจากนั้นครับไม่ได้หมายความว่าไม่ใช่เป็นการแสดงความไม่รับผิดชอบนะครับเนื่องจากเป็นการเห็นต่างทางกฎหมาย เหมือนกับว่าในสมัยนั้นเนี่ยมีการร้องศาลรัฐธรรมนูญ ท่านก็ชี้แนะบอกว่ากู้แบบนี้ได้แบบที่1ได้แบบที่2ได้ เช่นเดียวกันครับอนาคตถ้าเกิดพรรคใดก็แล้วแต่ขึ้นมาเป็นรัฐบาลในอนาคตท่านก็จะต้องพัฒนาโครงสร้างที่หยุดชะงักมา10กว่าปีอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นวิธีในการกู้เงินหรือว่าการลงทุนในการก่อสร้างโครงสร้างต่างๆนั้นก็มีหลากหลายวิธีครับก็ขออย่าได้มองเป็นเกมการเมืองทั้งหมดนะครับไม่ใช่ AR อะไรก็จะให้ลาออกลาออกซึ่งในขณะนี้บ้านเมืองก็หยุดชะงักมา10กว่าปีแล้วนะครับ เรื่องต่อมาครับเรื่องของกรณีที่มีข่าวว่ากกต.นั้นจะลงมติชี้มูลความผิดกับผู้สมัครสสของพรรคจำนวนทั้งหมดกว่า 20 ท่านเนี่ยนะครับที่ไปออกสถานีโทรทัศน์สื่อต่างๆซึ่งขณะนี้ครับผมขอเรียกร้องให้กกต.นั้นรีบมีมตินะครับ และการที่กกต.เมื่อวานนี้ขู่บอกว่าจะมีมติออกมาอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ยังไม่มีมติออกมาเนี่ยขอให้รีบมีมติออกมาครับเพื่อความชัดเจนและก็เป็นบรรทัดฐานของสังคมครับเนื่องจากตลอดเวลา 20 กว่าปีที่ผ่านมานี้ลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นมาโดยตลอดก็จะได้เป็นประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับว่าถ้าผู้สมัครไปออกรายการโทรทัศน์ตามที่มีผู้เชิญแล้วเนี่ยได้ใบแดงจะได้ถูกบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ของคณะกรรมการการเลือกตั้งเช่นเดียวกันครับ